แต่เพื่อนเขาบวกกันอยู่อะพี่
เออเพื่อนโดน ไล่ชุบเพื่อนดิแดก
พี่ก๊อตยิงผมเม็ดนึงได้ไหมพี่ก๊อต
ขวานาโน
ลงคุกกันให้ได้ก่อนได้ปะด็อก
ตายตายพี่ตาย จิ้ว
เม็ดนึงเจ๊ก
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ตายตายจิ้วตายตายตาย
มามาดันหน่อยมาฆ่าหน่อย
ยิงเคลียร์หน่อยดิจะโดนซ้ำจะโดนซ้ำยิงเคลียร์หน่อย
ไปไป
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ปืน หน่อยดิ ไม่ถือปืนกันถือปืนกันเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยทำไมไอ้โล
ฟรีปืนนะ ล้มอีก
ไอ้รับปืนชุดส้ม
พี่ตั้งกดสองไหวปะกดสองไหวปะเล่นไม้ให้
เยอะนี่หว่าเหี้ย
ตายตาย
ผมล้มอ่ะ
โคตรเยอะอะ
พี่วินขัดให้ก่อนพี่วินเล่นไม้ก่อนได้ปะ
เอ้ยลมนะชุบไม่ได้ ชุบไม่ถึงเลยชุบพี่ชี้หน่อยคนนึง
เออชุบให้ชุบให้
เฮ้ยเล่นปืนหน่อยอย่าเพิ่งห่วงอาวุธเว้ย
ถือปืนหน่อยดิถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือปืนหน่อย
ชุบเพื่อนอยู่นะพี่
ถือปืนให้หน่อยได้ปะ
ถืออยู่ถืออยู่แป๊บนึงชุบเพื่อนอยู่ใจเย็น เดี๋ยวยิงให้วิน พี่ต้องเล่นเลยผมถือให้
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฮัลโหล เขาชุบบนถัง
กูชูพี่ก๊อตกูชูพี่ก๊อต
เขาชุบบนถัง
เฮ้ยมึงปลูกพี่มึงปลูกมึงปลูกปืนดิพี่เด้อพี่เด้ออยู่มุมขวา
ตายตาย
เฮ้ยปืนซ้ายยิงดิ
กดปืนขวาอยู่พี่
มึงบอกเพื่อนถือปืนเยอะกว่านี้เดี๋ยววะ
บอกอยู่เพื่อน กลับได้ปะเพื่อน
มึงกลับไปเลยกูกูขัดให้มึง
กลับกลับไปหยิบเพื่อน
ไม่ตายนะ ขยับมาโอเค วิ่งวิ่งมาโซนวิ่งมาโซนขยับมาขยับมาตัวนี้เคลียร์ได้ไหมตัวนี้ พี่ก๊อตตีไปผมไปแล้ว
ตายพี่ตาย
ก่อนไม่มีไม่มีกูก่อนเล่น
กลับไปหาเพื่อนดีกว่า
นี้ก่อนนะ
กลับไปหาเพื่อนดีกว่าเดี๋ยว
อย่าเพิ่งดันออกไปนะใช่ไหม
เล่นโซนเดียวกันเล่นโซนเดียวกันพี่หลุยส์ไปเลย
กลับไปหาเพื่อนดีกว่า ยิงกดปืนเขาอีกนัดหนึ่งหน่อยตัวนู้น
ยิงอยู่พี่
พี่หลุยพี่หลุยมาซ้ำพี่หลุยมาซ้
พี่ตันตัน
ำพี่หลุยยืนให้บุ๊หน่อย
ตัวละมาก
ล้มหมดล้มหมดล้มหมด
พี่ก๊อตตายไหมพี่
พี่ก๊อตยา วู้ อะไรเฮ้
ไอ้ ไอ้ตายไอ้เหี้ย โนเป้าไอ้สัตว์ มาดิไม่ต้องใช้เป้าก็ได้มา
หน้าผมต้มนะแป๊บนึง
น่าตายหนึ่งแน่ๆมั้ง
พี่เปลี่ยนให้พี่เปลี่ยนให้
ลุกไป
ยังไงยังไง
ไม่มีตายเลย
เก็บกล่องคนหนึ่งได้ปะ เก็บดิเก็บดิเก็บกล่องนี้เก็บกล่องนี้เก็บกล่องนี้
พี่ต้าผมเก็บ
มาเล่นพี่มา
เออ
ยิงกบเบสหน่อยครับยิงกบเบสหน่อย
ใช่ใช่
ตายแล้วตายแล้ว
ตายดิเฮียเดี๋ยวเจอกูสาว
ว่ามันติดอะไร
กูไม่ยิงนะ
ต้องยิงมันต้องยิงมาเล่นกับพี่ไหมมาเล่นกับพี่คนหนึ่ง
เตะ ให้พี่ก๊อตต่อยเลยให้พี่ก๊อตต่อยไป
แล้วตายแล้ว
สรุปแล้วสรุปแล้ว มีอยู่ปะเก็บเออ
ลูกโม่งเป็นไงพี่
มีมีสิทธิ์ลูกโม่มูฟมานะเพราะลูกโม่จบไปสักพัก
หมดแล้วใช่ไหมพี่
อืมโซนนี้เคลียร์แล้ว
มาเกาะกลุ่มมันมาถือปืนไปเลยที่เหลือมึงถือปืนไว้ให้หมดเลยใครที่มีปืนมึงถือปืนมึงเกาะกลุ่มมันไว้บังไอ้ด็อก มาบังไอ้ด็อกมาบังไอ้ด็อก ฮัลโหลบังไอ้ด็อกหน่อย กี่เปอร์เซ็นต์ละ
อุ้มเขาด้วยกระจายไปอุ้มเขาด้วย
เล่นไกลจัดนะพี่
พี่อุ้มหน้าปั๊มให้พี่พี่จัดการหน้าปั๊มให้
กระเป๋าเก้าสี่สอง
ครับนะครับผมมันมีเอเยคนให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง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 
ขอบคุณครับพี่
เอาที่พี่เดี๋ยวเอาที่พี่เออ
หมดแล้วใช่ไหมครับพี่ก๊อต
เออชุบแล้วชุบแล้ว อุ้มเขาหมดยัง หมดแล้วปะ
น่าจะน่าจะเหลือโซนไม่แน่ใจมีตรง
โซนไหนข้างบนข้างบนมีไหม
หมดแล้วครับพี่ข้างบน
เก็บมาแล้วใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค
ครับมีศพไหมเด้งจากตรงนี้
ไม่มีไม่มี